สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การสปอยหนัง วันนี้จะมาสปอยหนังเรื่อง Black Widow นะครับ ก่อนรับชมรับฟังก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์กดกระดิ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สปอยยับ SP.Y Channel ด้วยนะครับ เริ่มเรื่องมาเลยนะครับ นาตาชาก็ยังเด็กอยู่นะครับ อาศัยอยู่ที่รัฐโอไฮโอ ประเทศอเมริกานะครับ ซึ่งอยู่กับครอบครัวซึ่งเป็นสายลับกันนะครับ เพื่อที่จะขโมยข้อมูลลับจากหน่วยชิลในคืนหนึ่งอเล็กซีนะครับที่รับบทเป็นพ่อนาตาชาได้ขโมยข้อมูลลับของหน่วยชิลเขาได้พาทั้งครอบครัวหนีการตามล่าของหน่วยชิลไปขึ้นเครื่องบินเพื่อไปที่คิวบาพอหนีมาถึงคิวบานะครับฝ่ายนาตาลีและน้องสาวชื่อเยเลนาได้ถูกจับฉีดยาสลบและขังไว้กับผู้ผู้หญิง ซึ่งเด็กผู้หญิงทั้งหมดนี้เขาจะถูกจับมาเพื่อมาฝึกให้เป็นสายลับโครงการของนายพลเดคอฟถ้าใครฝึกไม่ผ่านจะถูกฆ่าทิ้งตัดมา ยี่สิบเอ็ด ปีต่อมานาตาชาก็ได้โตแล้วนะครับได้หลบหนีการจับกุมของหน่วยชิลที่ได้ไปทำร้ายกษัตริย์ของวากันดาหรือแบล็คแพนเตอร์นะครับเขาได้หนีไปที่ประเทศนอร์เวย์ตัดมาที่กลุ่มนักฆ่ากลุ่มหนึ่งชื่อกลุ่มว่า Black Widow ซึ่ง ในกลุ่มนี้ก็คือน้องสาวของนาตาชานะครับ ได้มาทำภารกิจขโมยเซรุ่มซึ่งเซรุ่มตัวนี้สามารถล้างพิษที่กลุ่มที่กลุ่ม Black Widow ได้โดนควบคุมไว้ด้วยสารพิษเซรุ่มตัวนี้สามารถล้างพิษได้น้องนาตาชาหรือชื่อเยลีนาได้โดนสารพิษเข้าไปได้สติคืนมาเขาเลยได้ขโมยเซรุ่มแล้วได้หนีออกจากการควบคุมของนายพลเดคอฟฝ่ายนายพลเดคอฟซึ่งรู้ว่าเยเลนาได้ขโมยเซรุ่มแล้วหนีไปได้ส่งทาสมาสเตอร์ตามล่าเยเลนาตัดมาที่นาตาชานาตาชาก็ได้มาอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์ซึ่งเพื่อนได้จัดหาที่อยู่พร้อมพัสดุที่ส่งมาจากบูดาเปสต์ส่งให้เธอแต่เย็นวันหนึ่งไฟฟ้าเธอดับเธอได้ออกจากบ้านไปซื้อน้ำมันเพื่อจะมาเติมเครื่องปั่นไฟเธอก็ได้เจอกับทาสมาสเตอร์เธอเลยได้ต่อสู้กันทาสมาสเตอร์ได้เปรียบแต่ทาสมาสเตอร์ตั้งใจที่จะมาเอาเซรุ่มที่น้องของนาตาชาได้ส่งมาไว้ให้แต่นาตาชาก็ได้เข้าแย่งไว้ได้และได้เกิดการต่อสู้จนนาตาชาต้องตกลงแม่น้ำและหนีไปได้เธอหนีรอดมาได้เธอก็ได้รู้ว่าเซรุ่มที่เธอแย่งมาคือที่น้องสาวของเธอได้ส่งมาให้เธอเก็บไว้ ตัดฉากมาที่บูดาเปสต์นาตาชาก็ได้มา safe house ที่ซ่อนตัวของน้องสาวเธอก็ได้ประลองฝีมือต่อสู้กับน้องสาวเธอก็ได้ถามน้องสาวว่าเซรุ่มที่ส่งให้ไปนี่คืออะไรมันเป็นเคมีที่สำหรับไว้ล้างพิษการควบคุมของนายพลเดคอฟส่วนนาตาลีก็บอกว่าเธอได้ฆ่าเดคอฟไปแล้วโดยที่ใส่ระเบิดไว้ในกระเป๋าของลูกสาวของเดคอฟแต่เธอก็ไม่เจอศพของนายพลเดคอฟทาสมาสเตอร์กับกลุ่มแบล็กวิโดว์ก็ได้เข้าโจมตีนาตาชากับน้องสาวเพื่อแย่งชิงเซรุ่มแต่นาตาชากับน้องสาวก็ได้หลบหนีมาเจอกลุ่มแบล็กวิโดว์หนึ่งคนเขาก็ได้รู้ความจริงว่าเซรุ่มตัวนั้นสามารถล้างสมองได้หรือนายพลเดคอฟสามารถสั่งการให้ฆ่าตัวตายและเธอก็ได้หลบหนีต่อจากการตามล่าของทาสมาสเตอร์แต่เธอก็ได้หนีมาได้ โดยการลงสถานีรถไฟใต้ พอเธอหลบหนีมาได้ เธอก็ได้คิดว่าจะไปตามล่าเดคอฟได้ที่ไหน เธอก็รู้ว่ามีคนรู้ เธอก็ได้ไปช่วยพ่อของเธออเล็กซีจากที่คุมขังคือคุกมีพลัง super soldier เหมือนอเมริกา พอเธอช่วยพ่อมาได้ เธอก็ได้ถามพ่อว่าเออรู้ที่ตั้งของเดคอฟไหมว่าอยู่ที่ไหน พ่อบอกว่ามีคนที่รู้ คือเมลีน่ารับบทเป็นแม่ของเธอตอนที่ไปขโมยข้อมูลลับของหน่วยชิล เธอก็ได้เดินทางตามหาแม่ของเธอ เพื่อจะถามว่าสถานที่ตั้งของเดคอฟอยู่ไหน เธอก็ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาเป็นครอบครัวอีกครั้งหนึ่ง เธอก็ได้คุยเอลีนา เมลีนาได้บอกไปว่าเขาได้แจ้งไปศูนย์บัญชาการของเดคอฟแล้ว จากนั้นฝ่ายนายพลเดคอฟก็ส่งชุดกลุ่มแบล็ควิโดว์และทัสมาสเตอร์บุกมานำพาตัวกลับฐานที่ตั้ง พอถึงฐานที่ตั้งเยเลนาก็ได้โดนจับเพื่อไปผ่าตัดตรวจสอบสารแก้พิษและนาตาชากับอเล็กซีได้ถูกขังไว้ ส่วนเมลีนาได้เข้าไปหาเดคอฟเพื่อพูดคุย แต่นายพลเดคอฟได้ให้เมลีนาชักจูงนาตาชากลับเข้าร่วมโครงการเหมือนเดิมนายเดคอฟก็ได้จับได้ว่าเมลีนาไม่ใช่เมลีนาแต่เป็นนาตาชาที่ปลอมตัวเข้ามาหาเดคอฟเพื่อที่จะฆ่าเดคอฟ นาตาชาได้ถามเรื่องแม่ที่แท้ของตนเอง เดคอฟได้บอกว่าเขาได้ฆ่าแม่ของนาตาชาทิ้งไปแล้ว และจำชื่อไม่ได้ด้วย เดคอฟก็เลยให้ทัสมาสเตอร์ถอดหน้ากากให้เธอดู เธอคือลูกสาวของเดคอฟที่โดนระเบิดแต่เธอไม่ตาย เดคอฟเลยรักษาให้หาย และทำให้เธอเป็นนักฆ่าที่สมบูรณ์แบบ โดยลอกเลียนแบบท่าได้ทุกคน ตัดมาที่เมลิน่าที่ปลอมตัวเป็นนาตาชากับอเล็กซีได้ออกจากห้องขังโดยง่ายดาย เพราะสถานที่สถานที่นี้เธอเป็นคนสร้าง เธอได้วอหาเยเลนาว่ามีมีดซ่อนอยู่หรือในชุด เธอก็ได้หลบหนีออกจากการผ่าตัดแล้วภารกิจของเธอตามหาก๊าซสังเคราะห์ที่ไว้ล้างสมองหรือล้างสารพิษเพื่อหลุดออกจากการควบคุมของเดคอฟ ส่วนภารกิจของเมลิน่าก็จะไปเอาเครื่องบินหรือฐานที่ตั้งลงจอดลงพื้น ตัดมาที่นาตาชา นาตาชาก็จะฆ่าเดคอฟแต่ไม่สามารถฆ่าเดคอฟได้ เพราะว่าเดคอฟได้ใช้เทคโนโลยีฟีโรโมนของเขาสร้างนาตาชาขึ้นมา ถ้านาตาชาได้กลิ่นฟีโรโมนของเดคอฟจะไม่สามารถฆ่าเดคอฟได้ เดคอฟได้เผยไตว่าเขาสามารถสั่งทีมแบล็กวิโดว์ทั่วโลกสามารถควบคุมได้โดยที่นี่ที่เดียว นาตาชาเขาก็เลยเอาหัวฟาดโต๊ะเพื่อทำให้จมูกหักไม่ได้รับกลิ่นฟีโรโมนเขาเลยทำร้ายเดคอฟได้ แต่เดคอฟก็ได้เปิดสัญญาให้แบล็กวิโดว์ที่ฝึกอยู่มาช่วยเขารุมนาตาชากลุ่มแบล็กวิโดว์ได้รุมนาตาชา แต่ส่วนเยเลนาได้เข้ามาช่วยโดยการโยนเซรุ่มเข้ามาใส่กลุ่มแบล็กวิโดว์ทำให้กลุ่มแบล็กวิโดว์ได้มีสติกลับคืนมา นาตาชาได้บอกให้พวกแบล็กวิโดว์รีบหนี ส่วนเขาจะอัปโหลดข้อมูลเพื่อไปช่วยแบล็กวิโดว์คนอื่นที่อยู่ทั่วโลกอีก ส่วนเยเลนาได้วิ่งมาเจอเดคอฟที่กำลังขึ้นเครื่องจะหนี เยเลนาเลยกระโดดขึ้นเครื่องบินทำให้เครื่องบินระเบิดและตกลงมาจากเครื่องบิน
ส่วนนาตาชา
ได้เห็นน้องตกจากเครื่องบินได้วิ่งไปหยิบร่มเพื่อกระโดดลงไปช่วยน้อง พอช่วยน้องได้ก็ไปเจอกับทรัสมาสเตอร์กำลังพุ่งมุ่งหน้ามาหา นาตาชา นาตาชาก็ได้ปล่อยน้องให้ลงพื้นและพุ่งไปสู้กับทาสมาสเตอร์ แต่ทั้งคู่ได้สู้กันจนตกมาถึงพื้นด้วยร่มของทาสมาสเตอร์ ทั้งคู่ก็สู้กัน แต่นาตาชามีเซรุ่มอีกอันเลยทำให้ทาสมาสเตอร์คืนสติหลุดออกจากควบคุมของเดครอป พอเรื่องทั้งหมดคลี่คลาย นาตาชาได้ส่งเซรุ่มส่วนที่เหลือ ให้น้องสาวเพื่อไปผลิตช่วยแบล็กวิโดว์คนที่เหลือต่อไป แล้วเธอก็ให้ทุกคนรีบหนี ส่วนเธอจะรับหน้าหน่วยชิลที่กำลังมุ่งหน้ามาฐานที่ตั้งที่พังทลาย หลายปีต่อมาเยลีน่าได้มาเยี่ยมหลุมศพนาตาชา แล้วเจ้าหน้าที่หน่วยชิลก็ได้บอกว่าพาตันหรือฮอกอายเป็นคนฆ่าพี่สาวเธอ ให้เธอออกตามล่าก็จบแล้วนะครับ Black Widow ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ